นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะทรงฟ้าโมทรงดิน พุทธทรงศิลป์ ทาทรงสมุทร ยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ศัตรูภัยพาล วินาศสันติ นะกาโร กุกุสันโธ สิโรมัชเช โมกาโรโกนาคมโน นานาทิเต พุทธกาโร กัสสโปพุทโธจะทะเวเนเต ทากาโร สีสากยมุนี โคตะโม ยะกันเน ยะกาโร อริยเมตไตรโย ชิวหาทีเต ปัญจพุทธา นะมามิหัง